ไปล่องแพจันทบุรีกันจ้า พี่คะน้ำอัดลมเอาไปกินที่แพได้ไหม
กดไปได้เลย
เฮ้ยถ้าสมมติเราไปล่องแพเนี่ยเราเอาพวกเครื่องดื่มเอามิกเซอร์โซดาไปได้หมดเลยเหรอ
อุ้ย
ได้
อุ้ยน้ำดื่มด้วย
อุ้ย
น้ำดื่มที่แพนมีให้
อ๋อแล้วแล้วถ้าผมจะเอาแบบอันเนี้ยอันเนี้ยกดน้ำ
น้ำน้ำอัดลมไป
กระติกไปได้เลย
กดใส่กระติกไปได้เลย
โอ้ยเต้นไปคอแห้งไม่ต้องกลัวค่ะกดน้ำจากที่พักไปได้เลยค่ะ
เอ อ น้ำแข็งเขามีให้ตลอดเลยนะแล้วเราก็สามารถตักไปกินที่แพได้ด้วยโอ้
เต็มคาราเบลค่ะ
เฮ้ย
กระติกหนึ่งจุกๆ
นี่กดไปเป็นกระติกเลยย้ำนะอันนี้เราถามที่พักแล้วนะเขาบอกว่าไปได้นะเอออันนี้น้ำอะไรเนี่ย
ใช่
โอ้โหของแท้คนละกระติกเลย อุ้ยของแท้
ของพี่เบียร์ถูกใจพี่เบียร์
มาครับนี่ถือกระติกมาด้วยดาวพร้อมไหมดาว
พร้อมมาก
ตุนเสบียงพร้อมมากเลย กระติกพร้อมแล้ว เฮ้ยกระติกมันได้วะ
เข้าบรรยากาศมากเลยเราจะไม่เต้นล่องแพอย่างเดียว
อ๋อ
ไฮไลท์ของการมาล่องแพเปียกที่นี่นะคะคือก็คือการมานั่งชมเหยี่ยวแดงค่ะทุกคนเห็นไหม
อ่า เดี๋ยวเราจะเห็นเหยี่ยวแดงเยอะมากเลย
ใช่
เออนุ้ยมาแล้วนี่ไงนี่ไงข้างหน้าน่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เยอะ
เยอะเยอะ
โอ้ยเยอะ
นี่ เอาดาวอย่าไปยอมเขา ไหนบอกไปเต้นไง
ไม่เต้นค่ะเอาไป
เอาพี่ไป อาดาว ทุกมวลก็มูแต่ดาว
ใครไม่รู้กลัวผัว
<laughs>
ใครไม่รู้กลัวผัว
ลาลาลา
ล่องมาสักพักเขาก็จะจอดให้เราเล่นน้ำกันค่ะทุกคนสามารถลงเล่นน้ำได้เลยนี่ตรงนี้
อ่า
แล้วดูวิวสิสวยมาก คนหนึ่งเต้นคนหนึ่งเล่นน้ำ โย่ ลันปัดลันปัด
เฮ้ยมาแล้วอ่ะ
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
เอามิวมิวสู้เขาดิมิว
แอวมันลัน
เอาพี่ไผ่มาสู้กันเลย
พี่ไผ่มา
เฮ้เฮ้ เอาเต้นฟรีสไตล์เลย เอ้ อันนี้คือบอกไม่เต้นตอนแรก
โย่พี่ไผ่
เอ้ เกล่าซาอะไรนะดาว เจกากาเจกาเธอหนังมันออกมาให้หมด
ล่าสัตว์ ล่าสัตว์ ขาเชค่ะ ลงล่างมาทั้งแพทั้งแพ
ไป
สนุกไหม สนุกค่ะ ว้าวเย็นไหมเย็นไหมบ๊ายบาย ว้าวน่ารักจังเลย
สาม สองไป
อันนี้บรรยากาศจุดที่เรามาล่องแพนะคะทุกคน นี่ แล้วก็จะมีเหยี่ยว เห็นไหมเห็นเหยี่ยวไหม เห็นเหยี่ยวไหม เขาก็จะเปิดเพลงให้เต้นนะคะ นี่
ไปละ เอกลับมาถึงแล้วทุกคนเป็นไงบ้างพี่ดาว
สนุกมาก
<laughs>
ก็คือถ้าใครมาพักที่นี่กิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เขาจะพามาก็คือกิจกรรมล่องแพเปียกค่ะทุกคน
อ่า
ล่องแพดูเหยี่ยว แล้วก็เต้นแบบมันๆ สนุกมาก
เอ้าดาว รักไม่ใช่ <laughs> ลงแบบนิ่มๆอ่ะ
ก็คือใครมาพักที่นี่นะคะ ก็จะได้ที่พัก สองวันหนึ่งคืน ฟรีอาหารบุฟเฟ่ต์สามมื้อ อาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหารเย็นเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ที่เติมได้ไม่อั้นเลยค่ะทุกคน
อ่า
ที่นี่จะเด่นเรื่องอาหารมากค่ะทุกคน
อ่า
ใครชอบแบบบุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดหรือว่าชอบกินแบบอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ต้องมาที่นี่เลยนะ
เออแล้วอาหารเย็นเป็นแบบซีฟู้ด
ใช่ปูกุ้งที่เติมได้ไม่อั้นและยังไม่หมดนะคะ
อ่า
ฟรีน้ำอัดลมแล้วก็ไอศครีมโซดาเติมได้ไม่อั้น
อ่า
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีกิจกรรมทางสวนน้ำด้วย นี่มีสวนน้ำให้เล่นแบบฟรีเลย และกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือล่องแพเปียกค่ะราคาคนละ
อ่า
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาสำหรับ สาม คนขึ้นไปนะคะ ราคานี้เป็นวันธรรมดาค่ะ
อ่า
ส่วนราคาวันเสาร์จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาสำหรับ สาม คนขึ้นไปจ้า
อ่า
ราคาสำหรับ สอง คนนะคะ วันธรรมดาจะอยู่ที่คนละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนราคาวันหยุดศุกร์เสาร์นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคน ส่วนเด็กนะคะ อายุ หนึ่งถึงหก ปี พักฟรีกินฟรีค่ะ ส่วนเด็กอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีคิดครึ่งราคาค่ะ
อันนี้คือที่ไหนพี่ดาว
ที่นี่คือบ้านนอกทุ่งโฮมสเตย์จันทบุรีจ้า โอ้ยสนุกมากนี่นะคะทุกคนกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดาวชอบมากก็คือการมาล่องแพเปียกที่จันทบุรีค่ะ
เออ
สนุกมาก ล่องแพเปียกเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวเย็นกันต่อเป็นแบบบุฟเฟ่ซีฟู้ดค่ะทุกคน
เออ